สีขาวสวยมากเลยหอมด้วย มันเพิ่งสวยปีนี้แหละพี่น้อง ก็เขาเพิ่งปลูกได้3 ปีเนาะ ในเมืองเนี่ย โอ้สวยสวย ดก รอเก็บเม็ดเนาะ คราวที่แล้วเพาะก็งอกอยู่นะลองเพาะอยู่ เสร็จแล้วไม่มีคนดูแลให้ โอ้ตรงที่เขาตัดออกนี่ถ้าไม่ตัดนี่จะเป็นดอกสวยด้วยเนาะ ดอกดกอย่างแหละเขาตัดมันเลยไม่ มันเลยออกใบอย่างงี้เนาะใบยังอ่อนเลย โอ้ยสวยสวย สวยหอมด้วยเนาะ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย โอ้โห วันนั้นถ่ายสีม่วงให้ดูจากในสวนเขาเนาะ ว้ายดู ข้างบนเห็นไหมเขาไม่ตัดยอดไม่ตัดกิ่งมันเห็นไหม น่ะ มีแต่ดอกเนาะใบเพิ่งออกนะ ตุ่มๆอยู่ด้วยนั่นน่ะเนาะยังไม่บานเลย โอ้สวยจ้ะดู <laughs> ไม่น่าตัดเลยเอามันไปคัดกับ ลวดไว้เนาะ ตัดแล้วใบมันออกมาเห็นไหมมันเลยเห็นดอกหน่อยน่ะดอกลบอยู่ข้างในเนาะ โอ้สวยมาก ปีหน้าสวยกว่านี้อีกเนาะ หอมด้วย ดูว่าผึ้งเต็มเลย ไม่เห็นมันซ่อนอยู่ โอ้ย สวยสวยสวย สะออนนี่แหละคนชอบดอกไม้เนาะเห็นอะไรก็เห็นดอกไม้อะไรก็สะออนเนาะ เด้อ หอมหอมเดินผ่าน ดู สวยจริงๆ เนาะ มันมีใบ <laughs> เอาไม้มาวันนี้ เอาผึ้งผึ้งผึ้ง <laughs> สวยจังเลย เดี๋ยวดูหน่อยนอนรับหรือเปล่าน่ะ <laughs> นอนรับหรือเปล่า เหมือนดอกแคเลยเนาะเหมือนดอกโรบิเนียเลยเนาะ แต่ว่ากลิ่นหอมไม่เหมือนกัน เอ้ยนอนรับนี่หรือว่าตาย กินจนตายนี่ ดูใกล้ๆจ้ะดู ว้ายจับโดนแมลงไหม โอ้ย บินพยาคู โอ้ยสวย